มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอช้างเปิดดวงงาน3ราศีจุดก้าวกระโดดเลื่อนขั้น มีดวงดาวตัวช่วยที่ดีราศีมีช่องทางทำเงินเพิ่ม ดวงการงานเดือนมีนาคม3ราศีได้แก่กรกฎก้าวกระโดดสู่โหมดจริงจัง เด่นชัดในช่วงกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไป พลังดวงดาวธาตุน้ำส่งผลให้หน้าที่การงานอยู่ในจุดที่ก้าวกระโดดเลื่อนขั้นโปรโมท มีดวงดาวตัวช่วยที่ดีจึงเป็นจังหวะที่จะต้องจริงจัง หันมามุ่งมั่นกับการทำงานและยังมีโชคเกี่ยวกับการเดินทาง มีโอกาสทำให้เกิดทั้งโชคลาภและความก้าวหน้าที่ดีในเรื่องของงานค่ะ ต่อมาราศีเมษพบบททดสอบปัญหาและอุปสรรค การงานมีเกณฑ์พบเจอแรงกดดันและเข้ามาเยอะในช่วงนี้ ทั้งจากเจ้านายลูกค้าสิ่งที่ตั้งใจไว้ อาจไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะ เกิดข้อผิดพลาดในการทำงานในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทำให้อาจจะหมดกำลังใจและเสียความมั่นใจไปเยอะในช่วงนี้ ดังนั้นช่วงเดือนนี้อย่าออกหน้าเยอะอยู่เป็นเบื้องหลังคอยสนับสนุนจะดีกว่าค่ะ ราศีพิจิก ดวงงานรุ่ง การลงทุนต่อยอด มีการขยับขยาย มีข่าวดีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดดเด่นในเรื่องของการลงทุน ได้ต่อยอดทำอะไรเพิ่มเติม ส่งผลดีทั้งทางค้าขาย เป็นจังหวะที่ดีในการแตกลายสินค้าใหม่ๆด้วยค่ะ ช่องทางทำเงินเพิ่มเติมและทางด้านงานประจำ อาจจะส่งผลในเรื่องของการพบเจอทีมงานใหม่ๆด้วยนะคะ ได้ร่วมมือจับมือกันต่อยอดสิ่งที่ทำอยู่หรือว่าสิ่งใหม่ให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อเนื่องไปยังเรื่องของการเงิน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ